สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะวันนี้ก็จะมาสปอยหนังให้ฟังนะครับซึ่งเป็นการสปอยหนังครั้งแรกของผมเลยไว้ก่อนนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ก็ให้ปิดคลิปนี้แล้วก็เข้าไปดูก่อนนะครับหนังเรื่องนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า I am Legend ข้าคือตำนานพิฆาตมหากาพย์ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเนี่ยก็เชิญรับฟังรับชมไปด้วยกันเลยเปิดเรื่องมาเราก็จะได้พบกับนักข่าวคนนึงเนี่ยนั่งสัมภาษณ์กับด็อกเตอร์ที่เขาเนี่ยสามารถรักษาโรคมะเร็งได้นะครับถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ว่าจะเป็นใครที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยเขาสามารถรักษาได้หมดเลยด้วยไวรัสโดยที่เขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าอนาคตเนี่ยจะเกิดภัยอันตรายร้ายแรงอะไรขึ้น และเวลาในตอนนี้ก็ผ่านไปเป็นเวลาสามปีตอนนี้เนี่ยเมืองเนี่ยไม่มีคนอยู่เลยแล้วก็เมืองเนี่ยรกมากนะครับอย่างกับป่าช้าจากตอนนั้นเนี่ยที่เราได้เห็นว่าหมอท่านหนึ่งเนี่ยเขาได้เคลมตัวเองว่าเขาเนี่ยสามารถรักษาโรคมะเร็งได้ตอนนี้คือคนหายไปหมดอย่างปริศนาเดี๋ยวเราจะได้รู้ในตอนกลางเรื่องเนาะจากนั้นเราก็จะได้เห็นว่าจะมีชายหนุ่มคนหนึ่งขับรถมาอย่างซิ่งกับหมาหนึ่งตัวซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นพระเอกของเรื่องนั่นเองนะครับทันใดนั้นเองเขาก็ถูกกวางตัดหน้าคือเมืองนี้เนี่ยรกมากอย่างกับสวนสัตว์แต่ที่พระเอกเนี่ยออกมาขี่รถกับหมาเนี่ยก็เพื่อที่จะล่ากวางแต่โชคก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากวางที่เขาไล่มาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยก็ดันโดนสิงโตเนี่ยเอาไปกินซะก่อนและแล้วนะครับเสียงนาฬิกาของพระเอกเนี่ยก็ได้ดังขึ้นนะครับซึ่งเป็นเสียงเตือนอะไรสักอย่างตัดมาครับฉากที่พระเอกของเราเนี่ยอยู่ที่บ้านกับหมาเลยมันก็ได้ทำกับข้าวนะแบบชิวๆให้หมากินอยู่สองคนนะครับแล้วก็อาบน้ำให้หมาคุยกับหมาครับและแล้วนะครับนาฬิกาก็ได้ดังขึ้นอีกรอบนึงนะครับแล้วมันก็ทำให้พระเอกของเราเนี่ยเหม่อไปสักพักนึงครับเหมือนกับว่าในสมองของเขาเนี่ยคิดถึงอะไรไปสักอย่างครับแล้วก็พระเอกของเราเนี่ยก็ได้ปิดบ้านปิดหน้าต่างครับเหมือนกับว่ากำลังจะมีอะไรนะครับทันใดนั่นเองพระเอกของเราเนี่ยก็ได้เผลอหลับไปตัดมาในอดีตก็จะได้เห็นพระเอกของเราเนี่ยกำลังไปหาลูกกับเมียซึ่งเราจะได้รู้นะครับว่าพระเอกเนี่ยเป็นผู้พันและเขาเนี่ยได้พาลูกกับภรรยาของเขาเนี่ยขึ้นรถไปทันทีนะครับเขาอธิบายว่ารัฐบาลเนี่ยสั่งปิดเกาะนะครับและได้บอกกับเมียของเขาเนี่ยว่าให้เตรียมเงินและอาหารให้มากพอสำหรับการอยู่สองสัปดาห์นะครับหลังจากนั้นเขาก็ได้เปิดวิทยุขึ้นมาในวิทยุตอนนี้ก็จะมีคำแถลงการจากรัฐบาลเนื่องจากตอนนี้มีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากรัฐบาลจำเป็นต้องกักกันเชื้อจึงต้องสั่งปิดเกาะนี้ตอนนี้จึงเกิดเหตุการณ์วุ่นวายและทุกคนเนี่ยต้องการจะออกจากเกาะนี้จากนั้นนะครับพระเอกเนี่ยก็ได้ขับรถต่อไปและคุยกับภรรยาในทันใดนั่นเองนะครับก็มีชายปริศนานะครับวิ่งชนรถฝั่งภรรยาของเขา ตุ้ม อย่างแรงทีนี้ฉากก็จะตัดภาพกลับมาในปัจจุบันพระเอกเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาจากอ่างอาบน้ำนะครับแล้วก็ตอนนี้มันก็เป็นเวลาเช้าแล้วครับเขาก็ มีหมานะครับเป็นเพื่อนของเขาอีกเช่นเคยครับหมาตัวนี้นะครับผมลืมบอกไปนะครับว่าหมาตัวนี้ชื่อแซมนะครับแต่ว่าชื่อพระเอกเนี่ยตอนนี้ ในตัวหนังนะครับยังไม่ได้เปิดเผยออกมาว่าเขาชื่ออะไรพอพระเอกของเราเนี่ยทำภารกิจส่วนตัวเสร็จแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้ไปที่ห้องแลบของเขานะครับซึ่งอยู่ในบ้านของพี่แกเองเนี่ยแหละ และเขาเนี่ยก็ได้เปิดการบันทึกนะครับตอนนี้เราจะได้รู้นะครับว่าพระเอกของเราเนี่ย มีชื่อว่าพันโทเอกโรเบิร์ตเดวิลซึ่งตอนนี้ครับพระเอกของเราก็ได้ทดลองทำยารักษาโรคที่ว่าผู้คนเนี่ยติดเชื้ออะไรสักอย่างนะครับตอนนี้เขาก็ทดลองอยู่กับหนูซึ่งหนูที่เขาเอามาทดลองเนี่ยก็จะมีอารมณ์แบบฉุนเฉียวแล้วก็เกรี้ยวกราดมากครับคือแบบพุ่งชนกระจกดุร้ายมากครับแต่ไม่ว่าพระเอกเนี่ยจะใช้เซรุ่มอะไรนะครับก็ไม่ได้ผลเลยสักอย่างนะครับพระเอกเนี่ยก็เลยหันไปเห็นหนูอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีอาการดีขึ้น จากนั้นพระเอกกับหมาก็ได้ขับรถไปด้วยกันที่ร้านวิดีโอและพระเอกเนี่ยมันได้ทักทายหุ่นที่แบบเป็นหุ่นเสื้อผ้านะครับหุ่นรองเสื้อผ้าเนี่ยทุกตัวและพระเอกเนี่ยมันก็ยังคิดจะจีบหุ่นผู้หญิงที่อยู่ในร้าน
พอพระเอกทำอะไรเสร็จแล้วพระเอกก็ออกมาที่ท่าเรือพร้อมกับเปิดเสียงวิทยุที่เขาได้เป็นคนอัดเสียงไว้
ภายในวิทยุนะครับก็อัดเสียงประมาณว่าถ้าหากว่ามีใครรอดเนี่ยเขาก็มีที่อยู่มีอาหารให้กับเขาเสมอครับเขาจะมานั่งรออยู่ท่าเรือนี้เสมอ
พระเอกของเราเนี่ยดูท่าจะว่างมากแล้วก็ดันไปเห็นกวางอีกหนึ่งตัวนะครับพี่แกเนี่ยส่องไปเห็นกวางหนึ่งตัวทีนี้พี่แกก็อยู่ไม่ได้สิครับต้องออกไปตามล่าสิครับงานนี้
พระเอกก็ออกไปตามล่ากวางตัวนั้นทันทีเลยแต่กวางตัวนั้นครับดันวิ่งไปที่บ้านหลังหนึ่งครับ
ซึ่งไอ้แซมหมาของพระเอกเนี่ยมันก็วิ่งตามไปด้วยครับพระเอกเนี่ยก็เลยต้องจำใจครับเข้าไปตามหมาของตัวเองเพราะว่าหมาตัวเนี้ยเป็นเพื่อนคนสุดท้ายที่เขามีตอนนี้นะครับพระเอกของเราได้เข้ามายังบ้านที่แซมเนี่ยวิ่งเข้ามากับกวางตัวนั้นนะครับพระเอกเนี่ยทำหน้าวิตกกังวลกลัวว่าจะมีตัวอะไรมาหาเขาอยู่ตลอดเวลานะครับตอนนี้พระเอกก็ปิดปิดเปิดเปิดไฟแล้วก็ค่อยๆเดินไปหาแซมนะครับอย่างเงียบๆแล้วช้าๆซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปเรื่อยๆแล้วพี่แกเนี่ยก็เปิดไฟแล้วส่องเจอกวางนะครับหนึ่งตัวที่ตายอยู่นะครับซึ่งเป็นกวางที่แซมเนี่ยได้วิ่งตามเข้ามาตอนแรกกวางตัวนี้ได้ตายลงไปแล้วและพระเอกของเราเนี่ยก็ได้เดินต่อไปครับแล้วก็ได้เจอแซมครับแซมเนี่ยได้หลบอยู่ใต้โต๊ะครับพระเอกเนี่ยพยายามที่จะเรียกแซมออกมาครับแต่ว่าแซมเนี่ยก็ดันไม่ออกมานะครับแซมเนี่ยยังมีท่าทีที่เหมือนกับเขาเนี่ยเห็นอะไรอยู่ฝั่งนึงครับพระเอกของเราเนี่ยก็เอะใจครับแล้วก็หันกระบอกไฟฉายที่ติดอยู่กับปืนไปเนี่ยส่องไปเต็มๆทันใดนั่นเองนะครับพอพระเอกเนี่ยเปิดไฟฉายส่องไปเท่านั้นนะครับพระเอกเนี่ยก็เจอตัวอะไรไม่รู้นะครับพุ่งใส่พระเอกนะครับซึ่งมีลักษณะเหมือนคนนะครับผมจะเรียกว่าผีผู้ติดเชื้อพอผีเนี่ยพุ่งใส่พระเอกครับพระเอกเนี่ยก็ยิง อัดกระสุนเข้าไปไม่ยั้งเลยครับอัดรัวเลยครับทีนี้พระเอกครับก็ได้จังหวะวิ่งหนีครับจะรออะไรครับโกยสิครับงานนี้โกยกับเจ้าแซมครับทีนี้นะครับก็มีผีตัวหนึ่งนะครับวิ่งเกาะพระเอกนะครับพระเอกเนี่ยก็กระโดดลงมาจากชั้นหน้าต่างซึ่งเราก็จะได้เห็นนะครับว่าผีพวกนี้คือแพ้แสงแดดมากนะครับ พระเอกเนี่ยก็รอดจากเหตุการณ์นี้กับหมามาได้หวุดหวิดเลยนะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่โชคดีมากจากนั้นนะพระเอกเนี่ยมันก็นึกอะไรออกขึ้นมาก็จะทำกับดักเพื่อดักจับไอ้เจ้าผีดิบเนี่ยไปทดลองนะครับมันก็ได้เอาเลือดตัวเองเนี่ยไปล่อทีนี้นะครับพระเอกก็โยนเลือดเข้าไป
ตรงที่กับดักนะครับแล้วก็กระทืบให้มันแตกและพระเอกนะครับมันก็ดันทำกับดักตรงเนี้ยสำเร็จอีกนะครับมันก็ได้จับผีมาหนึ่งตัวซึ่งเป็นผีผู้หญิงนะครับและตอนนี้พระเอกมันก็ได้พาผีตัวเนี้ยมาที่ห้องแลบทันทีซึ่งผีมันสลบอยู่นะครับพระเอกมันก็เลยเคลื่อนย้ายได้ไอ้พระเอกเนี่ยมันได้ทำการ
ตรวจร่างกายของผีตนนี้แล้วก็ได้ฉีดยาหลอดที่ฉีดให้กับหนูแล้วได้ผลหนึ่งเข็มในตอนแรกเนี่ยอาการของผีตนนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีครับเหมือนจะรักษาได้แต่ผ่านไปไม่กี่นาทีเท่านั้นครับผีผู้หญิงตัวนี้ก็คลุ้มคลั่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
พระเอกเนี่ยก็รู้แล้วว่าการทดลองของเขาเนี่ยมันล้มเหลวนะครับก็ได้มานั่งบันทึกวิดีโอนะครับแล้วก็ทำท่าหงุดหงิดไปหนึ่งทีและในฉากนี้นะครับก็จะทำให้เรารู้นะครับว่าพระเอกของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันอยู่นะครับแล้วก็สำหรับสัตว์เนี่ยก็จะมีภูมิคุ้มกันทางอากาศอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าโดนกัดเนี่ยก็จะเป็นผู้ติดเชื้อเหมือนกันจากนั้นนะครับเหตุการณ์ก็จะตัดมาที่อดีตของพระเอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้พระเอกได้ขับรถพาครอบครัวของเขาเพื่อที่จะขึ้นฮอย้ายไปจากเมืองนี้ครับจากนั้นเนี่ยพระเอกก็เดินฝ่าฝูงชนจำนวนมากนะครับคือทุกคนเนี่ยก็ต้องการออกจากเมืองนี้เหมือนกันนะแล้วก็พระเอกเนี่ยก็ได้ทำการสแกนตาของลูกนะครับเพื่อตรวจหาเชื้อปรากฏว่าลูกของเขาเนี่ยสแกนผ่านแต่ว่าภรรยาของเขาเนี่ยสแกนไม่ผ่านครับจนพระเอกเนี่ยต้องเจรจากันอีกครั้งนะครับให้ ภรรยาของพระเอกเนี่ยได้สแกนตาอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าครั้งที่สองเนี่ยภรรยาของเขาก็สแกนผ่านครับหลังจากนั้นพระเอกเนี่ยก็เดินไปส่งภรรยาของเขากับลูกของเขาพร้อมกับลูกของเขาเนี่ยได้ให้ลูกหมาไว้หนึ่งตัวนะครับก็คือน้องแซมในปัจจุบันตัวนี้นั่นเองนะครับ
ฉากนะครับก็จะตัดกลับมาตอนที่พระเอกเนี่ยตื่นขึ้นมานะครับเป็นวันเกิดของเขาเองนะครับเขาก็พูดกับหมาเขานะครับไม่ต้องเซอร์ไพรส์ให้กับฉันหรอกเพราะว่าฉันเนี่ยไม่ชอบการเซอร์ไพรส์อะไรประมาณนี้คือแบบพูดเองเออเองนะครับและเขานะครับก็ได้ทำกิจวัตรประจำวันของเขาอย่างเช่นเคยนะครับเขาก็จะไปนั่งรอผู้รอดชีวิตนะครับที่ท่าเรือขณะที่เขาขับรถนะครับเขาก็สังเกตเห็นหุ่นร้านขายเสื้อผ้าของเขาเนี่ยที่มีชื่อว่าเฟร็ดนะครับก็เป็นหุ่นในร้านขายวิดีโอเขาเนี่ยก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมมันมาตั้งอยู่ตรงนี้นะครับเขาก็เรียกนะครับว่าเฟร็ดนายเป็นคนหรือเปล่าถ้านายเป็นคนก็ช่วยตอบฉันทีซึ่งตอนนี้พระเอกของเราก็เริ่มรู้สึกกังวลแล้วครับแล้วก็เริ่มรู้สึกแปลกใจว่าทำไมหุ่นเฟรดเนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับเขาก็เลยกระหน่ำยิงเลยนะครับกระหน่ำยิงหุ่นเฟรดตัวนั้นนะครับและเขานะครับก็ได้ยิงไปที่หน้าต่างมั่วๆนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยคงคิดว่าไอ้พวกผีพวกนั้นนะครับเอาหุ่นเนี่ย มาวางไว้ตรงนี้แน่นอนนะครับแล้วเขาก็เดินไปดูที่หุ่นทันใดนั้นเองพระเอกของเรานะครับก็ติดกับดักซึ่งเป็นกับดักแบบเดียวที่เขาเคยดักผีตัวผู้หญิงติดในตอนนั้นและพระเอกเนี่ยก็ได้หมดสติไปจนตอนนั้นนะครับนาฬิกาก็ได้ดังขึ้นหนึ่งรอบพระเอกของเราเนี่ยก็ได้ตื่นและได้สติกลับขึ้นมา
แล้วพระเอกเนี่ยก็ได้หยิบมีดที่อยู่ตรงเอวนะมาฟันเชือกที่ห้อยขาของเขาตองแตงตองแตงอยู่เนี่ยจนเขานะครับร่วงลงมาพระเอกของเราเนี่ยก็ร้องด้วยความเจ็บปวดนะครับเพราะว่าร่วงลงมาค่อนข้างสูง แล้วตอนนี้พระเอกก็ต้องค่อยๆคลานกลับรถครับเพราะว่าแสงเนี่ยก็เริ่มจะหมดแล้วครับพี่แกก็ค่อยๆคลานค่อยๆคลานไปตอนนี้ครับคือแสงเหลืออีกแค่นิดเดียวครับ ไอ้แซมเนี่ยมันก็เห่าผีใหญ่เลยครับเพราะว่าตอนนี้ผีหมาเนี่ยพร้อมที่จะมากัดอยู่เสมอครับมันก็เห่าและในตอนนี้ครับก็เป็นเวลาที่แสงหมดลงแล้วนะครับผีหมาเนี่ยจึงได้วิ่งมาจู่โจมพระเอกแล้วก็แซมนะตอนนี้พระเอกของเราเนี่ยต้องทำการต่อสู้กับผีหมาทั้งสามตัวนะตอนนี้
พระเอกนะครับก็ได้ต่อสู้กับผีหมาครับพร้อมกับแซมครับต่อสู้กับหมาครับแต่ว่าไม่ทันไรครับ แซมเนี่ยดันโดนกัดครับคือแซมเนี่ยอาการล่อแร่มากเลยครับแล้วก็พระเอกเนี่ยคิดไว้แล้วนะครับว่าแซมของกูเนี่ยน่าจะไม่รอดพี่แกก็จัดการผีหมาเสร็จนะครับพี่แกก็ พาแซมกลับไปห้องแลบทันทีแล้วก็ฉีดวัคซีนให้กับแซมนะครับ หวังว่าแซมเนี่ยจะรอดพี่แกก็นอนกอดแซมแล้วก็นอนร้องเพลงให้กับแซมฟังนะครับหลังจากนั้นนะครับแซมก็เริ่มมีอาการไม่ค่อยดีนะครับขนเนี่ยเริ่มหลุดแล้วก็มีอาการเหมือนติดเชื้อแซมหมาของเขานะครับเริ่มขาดสติครับจะกัดพระเอกนะครับ จังหวะนั้นพระเอกเนี่ยรัดคอแซมจนตายนะครับแล้วก็ต้องนั่งเสียใจนะครับกับเพื่อนคนสุดท้ายในโลกของเขาที่มีอยู่ในตอนนี้
แล้วพระเอกเนี่ยก็ได้เอาศพของแซมมาฝังก่อนที่พระเอกเนี่ยจะทำใจนะครับแล้วก็รอจนถึงค่ำเพื่อที่จะสู้กับผีเหล่านั้นและแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาที่พระเอกของเราเนี่ยต้องการนะพระเอกของเราเนี่ยก็มาพร้อมกับรถตอนนี้พระเอกของเราพร้อมที่จะพุ่งชนเสมอครับผีนะครับได้ประดาหน้าพุ่งเข้ามานะพระเอกเนี่ยก็จัดใหญ่ใส่เต็มครับเอารถเนี่ยชนครับจนพระเอกเนี่ยพลาดท่านะครับโดนผีเนี่ยวิ่งเข้าชนจนรถคว่ำนะครับตอนนี้พระเอกกำลังจะโดนผีดิบตัวหนึ่งครับเข้ามาโซเดนะครับแต่ทันใดนั่นเองครับก็เกิดแสงปริศนาแล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงปริศนาครับที่เรียกชื่อของเขาอยู่
เขานะครับก็ได้พากันหลบหนีไปบ้านพระเอกนะครับเขาก็ได้ถามพระเอกนะครับว่าบ้านพระเอกอยู่ตรงไหนนะครับพระเอกเนี่ยมันก็คร่ำครวญนะครับว่าขับรถรอจนถึงเช้าก่อนค่อยไปที่บ้านเพราะว่าไอ้พวกผีพวกเนี้ยมันสามารถตามกลิ่นเลือดเราได้นะสามารถแกะรอยเราได้นะ
และฉากนะครับก็ได้ตัดมาตอนที่เขายืนส่งลูกกับภรรยาของเขาเนี่ยขึ้นฮอครับแล้วฮอตอนนี้ก็กำลังบินขึ้นครับพระเอกเนี่ยก็หันไปมองฮออีกคันนึงครับซึ่งผีเนี่ยก็โดดเกาะกันเต็มไปหมดนะครับแล้วฮอลำนั้นเนี่ยก็จะพุ่งมาชนฮอของภรรยาพระเอกกับลูกพระเอกนะครับแล้วภาพก็ตัดมาอีกครับตอนที่พระเอกเนี่ยตื่นแล้วหลังจากนี้นะภาพก็จะไม่ตัดย้อนกลับไปในอดีตของพระเอกนะครับผมเชื่อว่าครอบครัวของพระเอกเนี่ยน่าจะสูญเสียไปในตอนนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าฮอเนี่ยมันพุ่งจะชนเต็มทีแล้วนะครับหลังจากที่พระเอกของเราเนี่ยได้ตื่นขึ้นมาครับเขาก็จะได้พบกับผู้หญิงหนึ่งคนครับแล้วก็เด็กอีกหนึ่งคนครับผู้หญิงคนเนี้ยมีชื่อว่าแอนนานะฮะแล้วก็เด็กผู้ชายอีกคนนะเขามีชื่อว่าอีธานนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังทำกับข้าวนะครับแล้วเขาก็คุยกันแนะนำตัวบอกให้แซมมากินข้าวด้วยกันตอนนี้แซมก็มาร่วมวงกินข้าวด้วยกันนะครับ
ระหว่างนั้นนะครับแอนนาก็ได้เล่าให้พระเอกเนี่ยฟังว่าเขาเนี่ยได้ยินวิทยุของพระเอกนะแต่ว่าเขามารอพระเอกที่ท่าเรือตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วแต่ว่า พระเอกเนี่ยไม่เจอสักทีนะครับเขาก็เลยออกตามหาพระเอกนะครับจนได้เจอพระเอกเนี่ย
ตอนที่พระเอกของเราเนี่ยกำลังจะโดนผีโซเดพอดีในตอนนั้น
และแอนนานะครับก็ได้เล่าเรื่องที่ว่ามีอาณานิคมนะครับมีผู้รอดชีวิตอยู่ แล้วก็เชื้อโรคเนี่ยมันไม่สามารถแพร่เชื้อไปที่ที่มีอากาศหนาวได้นะ แต่ว่าพระเอกครับพอได้ยินอย่างนั้นครับก็ปี๊ดแตกเลยครับแล้วเขาก็เขวี้ยงจานทิ้งครับ
พี่แกเนี่ยก็บอกว่าไม่มีใครรอดทั้งนั้นจากเหตุการณ์เนี่ยนอกจากพวกเรา เขาก็บอกว่าแอนนาเนี่ยเพ้อเจ้อต่างๆนานาครับ หลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ขอไปสงบสติอารมณ์ที่ชั้นบนนะครับ
พอพระเอกเนี่ยอารมณ์เย็นลงแล้วนะครับเขาก็ได้ลงมาแล้วก็ปรับความเข้าใจกับอีธานแล้วก็แอนนานะครับ แล้วเขาก็กลับมาที่ห้องทดลองของเขานั่นเองครับ
และแอนนาเนี่ยก็ได้ลงมาเจอเขาด้วยแล้วเขาก็คุยกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ เรื่องการทดลองของพระเอก
และพอทำอะไรเสร็จแล้วนะครับเขาก็พาอีธานนะครับขึ้นไปนอนที่ห้องลูกของเขาแอนนานะครับก็ได้สังเกตเห็นรูปลูกสาวของพระเอกของเราเนี่ย น่ารักน่าชังนะครับเขาก็ได้ถามมาว่าเธอชื่ออะไรเหรอพระเอกก็ได้บอกมานะครับว่าเธอชื่อมารีคุยกันไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เปิดเพลงแอนนานะครับก็ชวนพระเอกเนี่ยไปที่อาณานิคมนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้ยินเสียงนะครับได้ยินแผนการจากพระเจ้านะแต่ว่าพระเอกเนี่ยมันก็ยังไม่เชื่อครับคือตอนนี้พระเอกมันไม่ได้ฟังอะไรเลยครับคือมันเถียงแอนนาอย่างเดียวนะครับว่าไม่มีใครเนี่ยรอดชีวิตอยู่แล้วนะครับเขาก็ยืนยันคำเดิมครับทันใดนั้นเอง
พระเอกของเราเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นความผิดปกติภายในนอกบ้านของเขาเนี่ยเขาจึงรีบวิ่งไปดูที่หน้าต่าง
แล้วพระเอกเนี่ยก็ได้ถามกับแอนนานะครับว่าเมื่อคืนเนี่ยแอนนาขับรถไปจนถึงเช้าไหมก่อนที่จะเข้ามาบ้านนะครับ แต่แอนนานะครับก็บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยนายเนี่ยเลือดไหลไม่หยุดเลยนะ นั่นก็คือเหตุผลนะครับที่แอนนานะครับต้องรีบพา พระเอกของเราเนี่ยมาทำแผลที่บ้านอย่างด่วนนะครับ
ผีเนี่ยก็เลยตามรอยมาจนเจอ
ผีเนี่ยก็ได้วิ่งกูเข้ามาจำนวนที่เยอะมาก
พระเอกของเราที่เห็นท่าไม่ดีแล้วเนี่ยจึงกดระเบิดที่วางไว้รอบบ้านครับปุ้มระเบิดครับแต่ว่าผีดิบเนี่ยก็ยังเข้ามากันเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ด้วยความเป็นห่วงอีธานของแอนนาตอนนี้แอนนาจึงรีบวิ่งไปหาอีธานชั้นบนนะครับ แล้วพระเอกเนี่ยก็กำลังจะวิ่งตามไปแต่ถูกผีตัวหนึ่งครับกระโดดใส่ครับแล้วก็ซัดกันนัวเลยครับตอนนี้พระเอกของเราเนี่ยถูกผีตัวนั้นกัดครับอย่างจังพระเอกของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะสู้ผีตัวนั้นได้เลยแล้วพระเอกสังเกตเห็นไขควงครับจึงหยิบไขควงมาแทงไอ้ผีตัวเนี้ยมันจึงโมโหครับมันก็หยิบพระเอกเนี่ยขว้างไปจนตกบันไดครับแต่ว่าพระเอกเนี่ยก็หยิบปืนได้พอดีครับตอนนี้พระเอกก็เอาปืนอ่ะไล่ยิงผีตัวนั้นครับจนกระสุนหมดอะตอนนี้จากนั้นครับพระเอกก็ค่อยๆเดินไปตามหาแอนนาครับกับอีธานตอนนี้พระเอกก็เดินมาถึงชั้นบนครับแล้วก็เจอแอนนากับอีธานเนี่ยซ่อนตัวจากผีอยู่โดยผีตัวนั้นเนี่ยกำลังเกาะอยู่เพดานบ้านแล้วก็กำลังแกะอะไรอยู่สักอย่างครับพระเอกเนี่ยก็ได้เข้าไปช่วยแอนนาจากตรงนั้นนะแล้วก็ได้คว้าปืนยิงผีตนนั้นจนตายคาที่ครับในตอนนี้พระเอกก็ได้ให้แอนนาแล้วก็อีธานไปหลบที่ห้องแลบของตัวเองแล้วทั้งสามคนเนี่ยก็ได้เข้าไปหลบที่ห้องแลบและพอไปถึงห้องแลบเนี่ยแอนนาก็ได้ตกใจนะเพราะว่าเห็นผีดิบตัวที่พระเอกเนี่ยได้เอามารักษาเนี่ยอาการดีขึ้นครับ แต่ว่าความซวยของพวกเขาครับผีดิบเนี่ยก็ยังตามลงมาที่ห้องแลบอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็มีผีดิบตัวหนึ่งครับได้เอาตัวพุ่งใส่กระจกอย่างจังครับจนกระจกเนี่ยร้าวแล้วพระเอกเนี่ยก็เริ่มหูตึงหูอื้อแล้วครับแล้วก็ได้ยินเสียงลูกสาวตัวเองเนี่ยบอกว่าพ่อดูนั่นสิผีเสื้อเพราะว่ากระจกเนี่ยมันมีรอยแตกเหมือนผีเสื้อครับพระเอกเนี่ยจึงได้รู้แล้วว่าตอนนี้ตัวเองเนี่ยไม่น่าจะรอดครับได้ยินเสียงลูกสาวพระเอกเนี่ยจึงรีบเอาหลอดยานะครับไปดูดเอาเลือดของผีดิบตัวนั้นครับเพราะว่าผีดิบตัวนี้มันมีตัวยาที่เป็นสูตรสำเร็จที่พระเอกเนี่ยทำสำเร็จออกมาไว้ได้แล้วพระเอกของเราเนี่ยก็ได้นำยาไปให้แอนนาครับบอกกับแอนนาว่านี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้าส่งเธอมาเธอเนี่ยมาเพื่อเอายาตัวนี้ไปช่วยมนุษยชาติพระเอกได้บอกแอนนาว่าให้อยู่ตรงนี้นะอยู่ยันเช้านะแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้ปิดประตูไปและพระเอกเนี่ยก็ได้หยิบรูปรูปหนึ่งมาดูครับซึ่งเป็นรูปลูกกับรูปภรรยาของเขานั่นเองก่อนที่เขาเนี่ยจะหยิบลูกระเบิดบักเขียบน้อยหน่าของเราเนี่ยแล้วก็วิ่งเข้าไปบูมกับพวกผีดิบนะครับจนผีดิบเนี่ยตายสิ้นซากต่อจากนั้นเนี่ยภาพก็จะตัดมาที่แอนนาเนี่ยได้ขับรถไปกับอีธานนะครับทั้งสองคนเนี่ยได้ไปที่เขตที่มีมนุษยชาติรอดอยู่ได้สำเร็จนะแล้วเรื่องราวเนี่ยก็ได้จบลงไปตรงนี้ครับเอาละครับผมจะสรุปเนื้อเรื่องให้คุณผู้ชมฟังนะครับเชื้อโรคทั้งหมดเนี่ยเกิดจากหมอคนนั้นนะครับที่รักษาโรคมะเร็งแล้วเชื้อเนี่ยเกิดดันกลายพันธุ์ขึ้นนะครับทำให้ผู้คนเนี่ยกลายเป็นซอมบี้ทั้งเมืองครับแล้วก็เกิดโรคระบาดโรคใหม่ขึ้นนะตอนนี้พระเอกของเราเนี่ยก็มีชีวิตเหลือรอดอยู่คนเดียวนะตามที่เขาเข้าใจอยู่เขาก็อยู่กับหมาของเขาเขาก็คิดค้นวัคซีนจนวันหนึ่งเนี่ยเขาทำสำเร็จครับแล้วก็มีผู้หญิงกับเด็กคนหนึ่งเนี่ยมาปรากฏตัวพอดีนะครับพระเอกเนี่ยก็เลยฝากยากับเธอไปก่อนที่พระเอกเนี่ยจะเสียสละตัวเองจนตายไปนะครับและนางเอกเนี่ยก็ได้เข้าไปที่ค่ายกักกันแล้วก็อธิบายนะครับเรื่องทั้งหมดให้คนในค่ายฟังนะครับไม่รู้ว่าเขาอธิบายหรือว่าเขาพูดในใจนะครับเอาละครับจนถึงตอนนี้ผมก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยไปดูเองนะครับสำหรับหนังเรื่อง I Am Legend เนี่ยคือเป็นหนังที่ดีมากแล้วผมก็ชอบมากนะครับรู้สึกว่าผมเนี่ยจะข้ามไปหลายตอนหลายอย่างนะครับถ้าใครเนี่ยอยากจะสนุกหรือว่าอยากจะไปดูเองเนี่ยก็ลองเข้าไปดูเองได้ครับซึ่งมันมีฉากที่น่าจดจำหลายฉากนะอย่างฉากที่พระเอกเนี่ยส่งลูกของเขาแล้วก็ฉากที่พระเอกเนี่ยเสียหมาแล้วก็เสียใจมากแล้วก็อย่างฉากสุดท้ายครับที่พระเอกเนี่ยเลือกที่จะเสียสละตัวเองนะครับเพื่อโลกใบนี้เป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดวันนี้ผมสปอยผิดพลาดอะไรเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมเนี่ยก็ยังไม่เก่งอะไรมากเดี๋ยวผมจะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ไปด้วยนะ